คุณผู้ชมครับมาที่ประเด็นดราม่าในวงการบันเทิงที่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมากันบ้างนะครับ ทัวร์ลงไปแล้วเรียบร้อยคุณกับคุณดิวอริสรานะครับ
ค่ะ
ย้อนไปนิดนึงนะสรุปคร่าวๆง่ายๆก็คือนี่ฮะภาพที่เห็นเนี่ยคือการฉลองวันเกิดให้กับดิวอริสราโดยแฟนหนุ่มของเขาครับคุณเซบาสเตียนนะครับฝ่ายชายจัดหนักมากคุณผู้ชมภาพที่เห็นคือพลุยิงจริงๆไม่ใช่
มาก
CG นะ
โอ้โฮ
ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังนะครับก็คือมันเกิดขึ้นตอนกลางคืนกลางแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งอยุธยาแต่ประเด็นคือมันอาจจะผิดที่ผิดเวลาไปหน่อยก็เลยโดนถล่มยับเลยว่ามันรบกวนคนอื่น
ค่ะ ใช่ ก็เป็นดราม่าชุดใหญ่เลยอะคุณผู้ชม คือ 1 นอกจากรบกวนชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นแล้วก็ยังมีคนที่อยู่ในโรงแรมเดียวกันด้วยอะนะคะ
ครับ
คือที่สำคัญคนแถวนั้นเนี่ยบางบ้านเขาก็มีน้องหมาน้องแมว
อ๋อใช่
พอเวลามีเสียงพลุแบบนี้คุณผู้ชม คือน้องหมาแถวๆนั้นอาจจะไม่ชินไง เสียงดังขึ้นมากลางดึกแบบนี้นะคะ ติดต่อกัน 200 นัดน่ะ แล้วนาน 3 นาทีเนี่ยก็ตกใจวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงเนี่ยเขาเนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาต้องออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ
นี่ตัวนี้
คือเจ้าของก็ต้องออกตามหากันวุ่นวายอะนะคะ
คือหมาเวลาตกใจเนี่ยเขาจะลืมหมดเลยนะมันจะเป็นสัญชาตญาณล้วนๆแล้วนะ
เขาวิ่งหนีไว้ก่อน
ถูกต้องไม่ได้สนใจแล้วว่านี่บ้านฉันเองไม่เขาไม่รู้
ใช
เขาก็วิ่งหายไปเจ้าของก็มาโพสต์ภาพที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมฮะหายจริงๆ
่ ค่ะ
ต้องขับรถตามกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะฮะก็แน่นอนว่ามีคนที่เดือดร้อนจริงๆออกมาแถลงออกมาให้เราได้เห็นกันแล้วนะครับล่าสุดคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ครับสาวดิวแล้วก็แฟนหนุ่มคนนี้ครับพร้อมด้วยผู้บริหารโรงแรมเนี่ยเดินทางไปขอโทษชาวบ้านในละแวกด้วยตัวเองนะครับโดยเฉพาะเจ้าของบ้านขอสุนัขพันธุ์ไทยตัวที่เห็นเมื่อกี้นี้ชื่อน้องเฮงเฮง
ค่ะ
เฮงเฮงนี่แหละคุณผู้ชมฮะที่ตกใจพลุมาแล้ววิ่งหายไปเจ้าของบอกว่าขับรถวนตามหานานกว่า2ชั่วโมง4 ทุ่มยันเที่ยงคืนถึงจะหาเจอดิวกับแฟนหนุ่มก็เดินทางไปมอบอาหารสุนัขให้แล้วก็เงินจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นการขอโทษนะครับชาวบ้านเนี่ยบอกกับสาวดิวว่ายินดีที่จะยกโทษให้แค่ขอให้ไม่ทำอย่างนี้อีกซึ่งดิวกับแฟนหนุ่มรับปากว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกด้วย
อืม เนี่ยเห็นไหมคนไทยก็ใจดีสุดท้ายถ้าไปขอโทษไปสำนึกผิดจริงๆเขาก็ให้อภัยนะคะแต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมเจ้าของเฮงเฮงเนี่ยเขามีการออกมาโพสต์
จริงๆคุยกันได้นะ ครับ
Facebook ส่วนตัวเนี่ยแหละค่ะว่าจากดราม่าที่เกิดขึ้นขอชี้แจงว่ากรณีที่ดาราสาวจ่ายค่าชดเชยเป็นซองขาวให้กับเจ้าของสุนัขเป็นเรื่องจริงค่ะ
ครับ
แต่เราไม่ขอรับเพราะคิดว่าได้น้องหมาคืนก็พอใจแล้วแต่ที่ออกมาพูดเนี่ยเพราะไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในชุมชนอีกเราไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายใดๆเพราะไม่ได้เดือดร้อนรำคาญแค่บ้านเดียว
โอ้ก็จริงนะ
มันกระทบทั้งชุมชนขอชี้แจงตามนี้นะคะนี่แหละคุณผู้ชม
สังเกตไหมผมชอบเวลาที่มันเกิดการรับผิดอะไรกันแล้วแล้วคุยกันลงตัวนะก็ขอแสดงความยินดีกับคุณต่อยรับสักคิ้วด้วยนะฮะเมื่อกี้ชื่อ
ค่ะ
Facebook เขา
อ๋อค่ะ
ก็เผื่อไปใช้บริการได้
ใช่ใช่ไอ้บ้านไหนเป็นเจ้าของเฮงๆอะไรอย่างนี้
นะอันนี้เป็นการส่งเสริมด้วย ใช่ใช่ใช่ไปถามสารทุกข์สุขดิบได้เหมือนกัน
ถามได้ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะหลังจากที่มีดราม่าอันนี้เราก็ไว้เรื่องหนึ่งเนาะแต่อยากพาย้อนดูความอลังการของพลุสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าปังมากฮะเพราะว่า200นะเวลาดังคงจะดังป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 ังมาก
คุณหลายปังมากจริง
ฮะ
คือแล้วเนี่ยค่ะคือมันเป็นพลุแบบชุดใหญ่อะเป็นขนาดใหญ่จริงๆอ่ะคุณผู้ชมที่จุเสร็จปั๊บคือสว่างวาบทั้งท้องฟ้าแบบนี้
เนี่ย โอ้โห
มาดูมูลค่ารวมกันหน่อยดีกว่า เพราะเดียเชื่อว่าหลายคนอาจจะเข้าไปดูว่าอุ๊ยมีทั้งดอกไม้
จัดไป
อุ๊ยมีเค้ก อุ๊ยมีพลุ ทั้งหมดทั้งมวลในงานวันเกิดของดิวเนี่ยนะคะ แล้วก็เซอร์ไพรส์โดยคุณแฟนหนุ่มเซบาสเตียนเนี่ย รวมเงินทั้งหมดทั้งมวลแล้วทีมงานคิดมาคร่าวๆว่าน่าจะประมาณ 25,665,000 บาทค่ะ
โอ้โหก่อนเลยอะไรบ้างคุณผู้ชมไล่ลำดับไปก่อนเอาแพงสุดก่อนนะ
ค่ะ
25 ล้านเนี่ยมาจากอะไรรถหรูครับคันสีแดงๆตรงนั้นฮะลัมโบกินี่
โอ้โห
คันนี้25 ล้านบาทฟาดไปก้อนใหญ่ก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเซิร์ฟสเก็ตเหมือนสเก็ตบอร์ดที่เขาฮิตกันตอนนี้แต่ความเป็นแบรนด์หรูครับ
ค่ะ
Hermes
แต่จากภาพน่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดไหม
แต่มันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ใช่ไหม เนี่ยอะ
แต่มูลค่าไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน
เท่าไหร่
100,000 บาทฮะ
นี่คือสั่งซื้อจากฮ่องกงนะ
โอ้โหของพิเศษ
แล้วก็ยังมีกุหลาบสีขาวด้วยนะคะ ประดับประดาอยู่ในงานในโรงแรมเนี่ยแหละคุณผู้ชม 12,000 ดอก ราคารวมๆแล้วก็ 450,000 บาทค่ะ
ตายโรงแรมฮะโรงแรมที่ไปพักและจุดพลุกันเนี่ยอยู่แถวบางปะอินนะครับราคาต่อคืนนะคุณผู้ชม
ยังไงคะ
15,000 บาทอยู่ได้1คืน
อ่ะพ
ครับ
ลุนี่ก็เสียตังค์เหมือนกัน200 นัดเนี่ยนะคะ ราคาก็ไม่ต่ำกว่า 100,000 บาท เพราะฉะนั้นทีมงานเลยบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลประมาณนะ 25,665,000 บาท ยังไม่รวมเค้กอาหารอะไรในวันเกิดอีก
ครับ ครับ โอ้มันต้องมีกินเลี้ยงกันด้วยอะเนาะ
ต่างๆ นานา แต่ทีนี้คุณผู้ชมขานอกเหนือจากดราม่าทั้งหมด ก็ต้องบอกว่าอ่ะสาวดิวอริสราก็มีการทำบุญในวันคล้ายวันเกิดของตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นการบริจาคค่ะ ให้กองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 แล้วก็โรคระบาดต่างๆเนี่ยเป็นเงิน 1 ล้านบาทนะคะจัดทำห้องเซมิ ICU ที่โรงพยาบาลปทุมธานีจำนวน 2 ห้อง ในส่วนนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยละกัน
ครับ ก็จริงนะคือแน่นอนแหละว่าหลายๆอย่างมันก็เป็นข่าวได้ง่ายคุณผู้ชมในเรื่องของดาราศิลปินคนดังกันเนาะ
ค่ะ
อะไรที่ไม่ดีเนี่ยมันเป็นข่าวได้ง่ายอยู่แล้วแหละเรื่องของดราม่าทุกคนรู้สึกได้จริงๆแต่อะไรที่เป็นเรื่องของการทำความดีอันนี้เราก็ไม่อยากทิ้งให้มันผ่านไปเหมือนกันนะก็ขออนุญาตนำเสนอตรงนี้ก็แล้วกันคุณผู้ชม
ค่ะ